That for you, Cookie.
No.
Cookie.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคน มาอีกแล้วมาอีกแล้วแม่ปาง and น้องณลินคือเก่าค่ะ
ได้เวลา
ออกไปช้อปปิ้งหาซื้อของมาใส่ตู้เย็นไว้ทำอยู่ทำกินละค่ะ วันนี้ป้าไปกันเลยค่ะ
คุกกี้
What happened?
ชีใคร
Barking at a dog walking the street.
อ๋อ คุกกี้ห้องโดนพอดาเลยแอะว่าสันโอ้ยคักหลาย
เดี๋ยวแวะ Sephora ก่อนนะคะ จะหาซื้อของขวัญวันเกิดค่ะ วันเกิดลูกสาวคนโตและแม่ปางพร้อมกันค่ะ จัดปาร์ตี้พร้อมกันค่ะ แม่บ้านเกิดวันที่ สิบเอ็ด ลูกสาวคนโตวันที่ สิบสี่ ค่ะปะถึง Sephora แล้วค่ะ นี่เลย มาแล้วก็มาจุดที่แม่ปางอยากได้ for วันเกิดนะคะ หาดูนี่เลย มาอยู่จุดไหน อยู่ใดอยู่ไหน อ่ะ มีแต่ของอยากได้ทั้งนั้นค่ะ แต่ก็ต้องทำใจ เอามาเยอะก็ฉีดไม่ทัน
เลยแมน
เราต้องเลือกเอาสิ่งที่เราต้องการมาก น้องณลินก็จะเอาสเปรย์ นี่ค่ะ ยี่ห้อนี้น้องณลินชอบมากค่ะ
Yeah, I do.
I want this.
Okay. How smell good? You send tell her
Yeah.
ณลินเอากล่องนี้ส่วนแม่บ้าน
and go.
มาทางนี้ค่ะ แต่แม่ บ้านยังทันให้ดูนะคะ
I'm ready. Let my husband then do that.
แม่บ้าน เอาน้ำหอม ขวดหนึ่งค่ะ น้ำหอมก็ แพงแพงค่ะขวดน้อยก็ร้อยกว่าละค่ะ
Honey, I tell her already.
ขวดกลางก็ร้อยกว่า ขวดใหญ่ก็โอ้ยเกือบสองร้อยเหรียญ แพงคักน้ำหอม มาได้แล้วก็เดินออกไป Costco กันต่อค่ะ ไปเจอกันที่ Costco นะคะ
เมื่อวานแวะเติมน้ำมันนะคะแม่บ้านได้ของแล้วค่ะ Sephora in Kohl's ค่ะ แวะเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งแล้วก็จะเข้าไปซื้อของใส่ตู้เย็นค่ะไว้ทำ
เติมน้ำมันใน Kohl's เรียบร้อยก็เดินเข้ามาใน Costco ค่ะ มาหาจับจ่ายซื้อของใส่ตู้ยอกตู้เย็น ประมาณเนี่ยค่ะ ณลินก็อยู่ในเนี่ยค่ะ รถเข็นตลอดค่ะ ขี้เกียจเดินนางว่า โอ้ยคักหลาย ดูค่ะ จิวเวลรี่ เครื่องประดับ
เดี๋ยวขอตัวช็อปก่อนนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ คนเยอะค่ะ เพราะว่าวันนี้มาวันอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวขอตัวช็อปแป๊บค่ะ
Wait.
เอปะ You make coffee? Oh, nice.
เนื้อบดนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะแม่บ้านชอบซื้อแล้วก็ไปแบ่งแช่แข็งไว้ค่ะ เวลาจะทำโน่นทำนี่ทำลาบทำลูกชิ้นเนื้อนะคะ โอ้โห สุดยอดค่ะ เนื้อเนี่ยเนื้อบดสำเร็จรูป ออเดอร์เค้กนะคะ ออเดอร์เค้กวันเกิดค่ะ วันเกิดลูกสาวคนโตและแม่ปางค่ะ เดี๋ยวขอตัวก่อนค่ะ
Pick it up on Friday night.
โอเค Friday
Friday night.
Friday night เด็กดูตะกร้าค่ะเพื่อนๆค่ะแม่บ้านอยากได้ตะกร้า เวลาเราไปเล่นน้ำทะเลสาบเนาะค่ะใส่เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลย ส่วนพ่อณลิน looking คายักค่ะ เรือคายักแบบแอร์ลมค่ะ เนี่ยค่ะ สามร้อย
Do the what? Yeah, I guess so.
ได้ของจ่ายตังค์เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆค่ะในของที่ได้ก็กลับบ้านกันค่ะ ไปเจอกันที่บ้านนะคะ วันนี้ก็ช้อปปิ้ง Costco ซื้อของใส่ตู้ยอกตู้เย็นขาดไม่ได้คือหมักแตงค่ะ ของที่ได้มานะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ ไปเจอกันที่บ้านเนาะค่ะเนาะได้ของเอาของเข้าท้ายรถแล้วก็กลับบ้านกันค่ะ ไปเจอกันที่บ้านนะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะ แม่บ้านก็ได้ของใส่ตู้เย็นไว้เรียบร้อย เอาเข้าท้ายรถแล้วก็เดินทางกลับบ้านกันค่ะ ได้ของที่ต้องการแล้ว ไปเจอกันที่บ้านจ้า
ถึงบ้านเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านเอาของเข้าบ้านแป๊บนะคะ มาดูกันค่ะเนี่ยค่ะ นี่ของที่ได้มาวันนี้นะคะ แล้วก็ Sephora นะคะในถุงนะคะอืมค่ะเดี๋ยวแม่บ้านขอเอาของเข้าบ้านแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะของที่ได้มาค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะรีวิวให้ดูเนาะค่ะเนาะเอาเข้าตู้เย็นไปด้วยค่ะนี่ค่ะก็ได้ขนมปังโฮลวีตมาคือเก่าค่ะ แล้วก็มะเขือเทศใส่ส้มตำตำแตงเนาะค่ะก็ได้นี่ค่ะ พิซซ่า พิซซ่ากล่อง แซนด์วิช ชีส ปลาแซลมอน chicken nugget กล้วยหมากแอปเปิ้ล ส่วนโน่นณลินกำลังเอาเข้ามาเหมือนกันค่ะ ยังทันได้เข้ามาหมดแล้วค่ะนะอ่าค่ะ โอ้ย
Mm-hmm.
You
Does it have handles? It come with handles?
อย่าดูอ่ะก็จะมีนี่ค่ะผ้า ผ้าสำหรับไปเล่นน้ำทะเลสาบค่ะ ได้มาสองผืน แล้วก็โคลูนของพ่อบ้าน แล้วก็แตง แตงแล้วก็ยาไวตามินของแม่ปางเนี่ยค่ะ ยาแก้ไอ นี่ของได้มาแค่นี้ละค่ะ เอาของเข้าตู้เย็นแป๊บนะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะ
ให้พ่อบ้านเอาของใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ เพราะว่าจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยกว่าแม่ปางค่ะ แม่ปางใจร้อน แม่ปางบ่ค่อยใจเย็นเหมือนพ่อบ้าน พ่อบ้านจะใจเย็นจัดดีกว่าค่ะ
Keep it.
But why?
And I said so.
Oh, keep for a while, yeah, go ahead.
But why?
And I said so.
Keep for a little while. Uh-huh.
But why, Cookie?
Do you like my pillowcase?
Mm-hmm.
Yeah, lovely. And um, chicken nugget behind you too.
Mm.
Cookie?
Drop that bottle. No, that's fine. That's not for you, Cookie. That's not for you.
That not for you, Cookie.
No.
Cookie? Cookie? Cookie! Cookie. Cookie!
แตงทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้ง ใหญ่ทั้งยาวไอ้
You think Cookie would like me doing this?
เนาะ
Mm, yeah.
เรียบร้อยค่ะสำหรับช้อปปิ้งหาซื้อของใส่ตู้เย็นสำหรับวันนี้เรียบร้อยค่ะนั่นน้องหมาคุกกี้ก็ได้คุกคุกคักคักคักหลายยังวะ
Yeah.
คักยังวะน้องคุกกี้
Cookie, come here. Cookie, Cookie.
ขนมปังสำหรับทำแซนด์วิชอาหารเที่ยงนะคะเนี่ย เดี๋ยวเอาใส่ตู้เย็นพี่น้องเพิ่น น้องพี่น้องเพิ่น นั่นน่ะนั่นน่ะ
Cookie. Cookie.
ตะกี้นี่เพิ่น
Cookie.
ปอกเพิ่นเฮาอ่าถุงลุมน่ะถุงลมนะคะ โอ้ยเนาะแดดดี น้องหมากุกกี้ขี้ย่านขี้ย่านกล่องนะคะกล่องกระดาษทุกทุกทุกกล่องน้องใจกลัวค่ะกล่องประมาณนี้ค่ะน้องจะกลัวมาก โอ้ยนั่น
Can I show that to her again?
โอ้ยพ่อบ้านก็ได้ น่ะพ่อบ้านเอาแบบนี้ค่ะเพิ่นขี้กลัว นั่นนะ
You gonna jump around? Huh? You saying you gonna jump around?
อ่า โอ้ ย
Okay, okay. Come here, Cookie, come here. Come here. Come here. Okay, okay. I know, I know, I know. I know you don't like boxes. I know that.
นั่นน่ะเพื่อนนารินก็ได้เพื่อนน่ะนารินก็ได้โอ้ย อ่ะ
ตะกร้าที่แม่บ้านได้มาเนาะค่ะเนาะสามคนเนี่ยนี่ผ้าของพ่อบ้านนี่ของน้องณลิน อันนี้ของเก่าแล้วนะคะซื้อปีที่แล้วค่ะ อันนี้ ซื้อวันนี้ค่ะ วันนี้กับตะกร้าค่ะ ตะกร้าสำหรับไปทะเลสาบอุ้ยหนัก หนักมากเลย หนักนะ ส่วนพ่อบ้านก็ออกไปตัดหญ้าพอดีค่ะ วันนี้ได้เวลาตัดหญ้าแม่บ้านยังทันได้เอาบอลลูนออกเลยจัดวันเกิดให้แม่ย่าวันนั้นค่ะ วันเอาของเข้าตู้เย็นแล้วพ่อบ้านก็ออกไปตัดหญ้านอกบ้านค่ะ บ่เจอสงสัยมา ตัดแล้วหน้าบ้านสงสัยยายมาตัดหลังบ้านค่ะ เดี๋ยว แอบส่องพ่อบ้านก่อนค่ะ อืมอยู่ทางหน้าบ้านค่ะ คิดว่าอยู่หลังบ้าน โอ้ยเนาะที่ไหนได้อยู่นู่นค่ะ มันก็ตามไปหาหลังบ้านบ่เจอตะกี้นี้ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ ดู นกเพิ่นเอาอาหารมาให้ลูกเพิ่น เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ค่ะมา support ให้กำลังใจแม่ปางและน้องณลินตลอดทุกคลิปที่ลงนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย